ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ จะมาพามาเฮ็ด ของเล่นนะครับ บอกง่ายๆคือของเล่นสมัยแต่ก่อนนะครับ เอาว่าประมาณ ของเล่นยุค 90 นะครับ หรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้น้อยนึงนะครับ มันก็คือนี่ครับ กงจักรนะครับกงจักรฝาแปปซี่เนาะอันนี้บ่แม่นฝาแปปซี่ดอกฝาโซดานะครับก็ว่าเป็นฝาเหล็กเนาะนะครับ ฝาขวดแก้ววางซั่นนะครับนี่ครับ มันก็มีเชือกนะครับ แล้วก็ เจาะรูนะครับ ส่วนวิธีการเล่นจั่งใดนะครับ ก็คือ ดึงออกนะครับ แล้วก็ พยายามหมุนหมุนครับหมุน นี่ครับหมุนแบบนี้เนาะ หมุน ให้เชือกมันพันกันนะครับ แล้วก็ดึงครับ ดึงครับ คันมันบ่ นั่นก็เฮ็ดใหม่นะครับก็หมุนใหม่นะครับ นี่ครับหมุนไปเรื่อยๆอาจจะลายตาหน่อยนะครับ นี่ครับแล้วก็ดึงครับนี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับมันจะหมุนเนาะนี่ ครับมันจะหมุนครับ นี่ครับฟังเสียงครับ นี่ครับ อ่ะครับ ส่วนวิธีการเฮ็ดจั่งใดครับ ผมก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งกันเลยนะ ครับ ส่วนวิธีการเฮ็ดเนาะก็มีนี่ครับฝานะครับนี่ ฝาแปปซี่หรือฝาหยัง ก็ได้นะครับฝาเปียกขวดแก้วเนาะนี่เนาะ อันนี้ผมก็เอามาจากขวดโซดานะครับ วิธีเฮ็ดนะครับก็ วางฝานะครับ ลงใส่ปูนนะครับ อันนี้มันก็เป็น เสาเนาะเสาปูนนะครับ แล้วก็มีครับหินครับนี่ครับหิน นี่ครับหิน นี่ครับ แล้วก็เฮ็ดจั่งใดครับ ก็คือเฮ็ดให้ตัวนี้ครับ มันแบนนะครับเฮ็ดจั่งใดครับ ก็คือเอาหินนะครับใหญ่ๆแหน่ครับ มาทุบครับนี่ครับ ทุบไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ทุบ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 ครับ นะครับพอทุบไปเรื่อยๆครับมันก็สิแบนจั่งซี้เนาะนี่มันสิแบนนะครับ อันนี้ก็บ่ทันได้เดะครับ ครับ ทุบไปก่อนครับนี่ครับ ทุบไปเรื่อยๆครับเอาค้อนหรือเอาหยังก็ได้ครับค้อนตีตะปูครับที่แก่นๆแหน่ครับทุบครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นหินครับดีที่สุดครับ นี่ครับ เริ่มแบนแล้วครับ นะครับ นี่ครับได้แล้วครับนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับก็เจาะรูเนาะ เจาะรูสองรูครับ เอาตะปูนะครับมาเจาะนะครับก็เอาตะปูมาเจาะเลยนะครับเจาะสองรูครับ เจาะให้มันประมาณว่าพอดีนะครับนี่ครับ นี่ครับเจาะรูแล้วก็สิประมาณนี้เนาะก็ทุบจักหน่อยครับ เพราะบ่ให้มันเป็นอัน คมของมันนะครับนี่ครับ เพราะมันลบคมของรูเนาะ นี่ครับก็ประมาณนี้นี่ครับ ก็เอาไปใส่เชือกกันเลยนะครับ ครับพอเจาะแล้วนะครับก็เอามาใส่เชือกนะครับส่วนเชือกนะครับก็อันนี้เป็นเชือกสีขาวเนาะ คล้ายๆเชือกไนลอนนะครับเชือกไนลอนเนาะเชือกที่เขาไปเฮ็ด คันเบ็ดสานแหหรืออิหยังก็อย่าครับให้มันนุ่มๆแหน่นะครับ บ่ต้องเอาเส้นใหญ่ก็ได้นะครับ ขอแต่ให้มันนุ่มนะครับ ครับใส่ไปครับร้อยไป ร้อยเข้าไปก็มาแบบนี้เนาะนี่ นะครับ เราเอามามัดใส่กันเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เนาะแล้วก็ เอาเข้าไฟครับมาร่น นะครับ ร่นให้มันแน่นครับ หรือบ่ร่นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ได้แล้วครับนี่ครับก็ประมาณนี้เนาะกล้องอาจจะบ่ถึงสายมันแน่นะครับก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นี่ ไล่มาครับ นี่ครับประมาณนี้ดึงมันแบบนี้ครับ วิธีการเล่นนะครับก็เอามันมาอยู่ตรงกลางเนาะก็หมุนหมุนครับ นี่ครับหมุน หมุนไปไปเรื่อยๆครับ ให้เสือกมันพันกันจักหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงครับนี่ครับ ดึงไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมันก็จะติดของมันเองนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับมันตัดมันตัดเป็นนี่ครับคล้ายๆกงจักรนะครับนั่นครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ นะครับมันหมุนครับ ก็เอาไปลองเฮ็ดเล่นกันได้นะครับ เป็นของเล่นแต่สมัย ก่อนเนาะสมัยแต่เก่านะครับก็บ่เก่าปานใดล่ะครับประมาณตีไปก็ประมาณว่ายุค90ก็แล้วกันนะครับเนี่ย บ่มีหยังเล่นก็เฮ็ดอันนี้ล่ะเล่นนะครับเขาเอิ้นฝาแปปซี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมันดังเลยครับเนี่ย ก็โอเคครับ ก็ เอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งนะครับ ให้ลูกให้หลานเล่นนะครับ คันมักคลิปนี้ก็กดไลก์กด Subscribe ให้นำเด้อครับ เดี๋ยวจะ เฮ็ดคลิปต่อไปมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ